มีบางอย่างอยู่ในนั้นกับเขา มันยืนอยู่ตรงมุมห้อง แม่ ถามว่ามันเป็นใครมันตอบว่า มันคือผู้มาเยือน แม่ถามว่าต้องการอะไร มันตอบว่าดาตัน แม่ยังได้ยินเสียงของมันอยู่เลย
อะไรอะมีอะไรอะ
มันอยู่นี่มันอยู่